ใน EP 3 Cyber Security in Digital Disruption นะครับเราจะมาเรียนรู้แนวทางปฏิบัติครับว่าเราจะปรับเปลี่ยนตัวเราเองนี้ตามเทรนด์ของเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วได้อย่างไร โดยเฉพาะเรื่องของการโจมตีทางไซเบอร์หรือ Cyber Attack นะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลขององค์กรเราข้อมูลของลูกค้า ซึ่งอาจจะหลุดไปสู่สาธารณะ หรือที่เราเรียกว่า Data Breach จากการที่มีการล่วงละเมิดความเป็นส่วนตัว การเจาะข้อมูลเข้าระบบนะครับการหลอกลวงจากอีเมลต่างๆ รวมถึงการ phishing นะครับแล้วก็นะเราจะทำอย่างไรให้เราสามารถที่จะสร้างกลไกในการป้องกันตัวเราเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ครับ และสุดท้ายเราจะจบที่เรื่องของการสร้างเส้นทางที่จะไปสู่วิสัยทัศน์หรือ Digital Strategy ที่จะทำให้ทุกคนนั้นเดินไปบนทิศทางเดียวกันนั่นเองครับ step แรกเลยนะครับในเรื่องของการสร้างกลยุทธ์นั้นคือการรู้จักก่อนครับว่าตอนนี้เรายืนอยู่บนจุดไหนนะครับและกำลังจะเดินไปที่ไหน นั่นคือเรื่องของการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทางธุรกิจนั่นเอง ซึ่งเครื่องมือที่จะช่วยให้เราเข้าใจสภาพแวดล้อมได้ดีอย่างง่ายๆเลยครับนั่นคือเครื่องมือที่เรียกว่า PESTEL นะครับซึ่งเป็นตัวย่อ 6 ตัวที่จะทำให้เราเข้าใจสภาวะแวดล้อมทางธุรกิจมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมือง politics เศรษฐกิจหรือ economics นะครับสภาพทางสังคมที่เปลี่ยนไปจากเดิมหรือ social และรวมถึงเทคโนโลยีครับที่มันมีการเกิดขึ้นมาอยู่ตลอดเวลา
ถัดมาเป็นตัว E ครับย่อมาจาก environment ซึ่งหมายถึงสิ่งแวดล้อมครับ
และสุดท้ายครับเรื่องของ legal กฎหมายซึ่งมันเข้ามากระทบกับองค์กรของเรา โดยที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ครับ สิ่งเหล่านี้จะทำให้เรานะครับรู้และเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน และนำไปสู่การวิเคราะห์ภายในขององค์กรเราเองครับว่าเรามีขีดความสามารถที่ตอบสนองต่อสิ่งเหล่านี้ได้มากน้อยแค่ไหน โดยการนะครับประเมินนะครับทรัพยากรและขีดความสามารถขององค์กรโดยโมเดล VRIO นะครับซึ่งเป็นตัวย่อเช่นเดียวกันครับ สิ่งที่สำคัญเลยครับเราจะพิจารณาว่าทรัพยากรขององค์กรที่เรามีอยู่นั้น มันมีคุณค่ามากแค่ไหน มันหายากแค่ไหน มันลอกเลียนแบบได้ยากมากมายแค่ไหนนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือมันถูกนำมาบริหารจัดการและใช้อย่างมีทิศทางในการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันหรือไม่นั่นเองครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเรื่องของโรคโควิดระบาดเนี่ยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการทำงานของทุกองค์กร พนักงานเริ่มทำงานแบบ work from home มากขึ้น และทำให้ต้องมีการรีโมทเข้ามาใช้ข้อมูลต่างๆ ระบบงานต่างๆ ที่บริษัทได้จัดเตรียมไว้ และนี่แหละครับอาจจะเป็นช่องว่างที่ทำให้เกิดภัยคุกคามทางไซเบอร์ และส่งผลกระทบนะครับต่อความปลอดภัยของข้อมูลขององค์กรของลูกค้า และอาจจะนำไปสู่ปัญหาต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา เรื่องของการเข้าถึงข้อมูลทางการเงิน นะครับการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลของพนักงานและก็ลูกค้า และสุดท้ายครับอาจจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการทำธุรกิจการค้าขององค์กรเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับเราจะต้องจัดเตรียมเรื่องของมาตรการการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์หรือ Cyber Security ให้เตรียมพร้อมนั่นเองครับ ทุกวันนี้ครับเราเผชิญกับภัยคุกคามทางไซเบอร์อยู่หลายรูปแบบด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ malware ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่ถูกติดตั้งมาในเครื่องเราที่อาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ แต่ว่าทำการนะเก็บข้อมูลหรือว่าส่งข้อมูลบางอย่างออกมาทำให้เกิดความเสียหายขึ้น หรือจะเป็นแบบที่ 2 ครับเรื่องของการ phishing มีการสร้างเว็บไซต์หรืออีเมลเข้ามาหลอกลวง เพื่อที่จะให้เรากรอกข้อมูลบางอย่างไป แล้วก็นำข้อมูลเหล่านั้นไปสร้างความเสียหาย เช่นเรื่องของ username หรือ password การโจมตีระหว่างทางที่มีการส่งข้อมูลครับ หรือเรียกว่า man in the middle attack เป็นการดูดข้อมูลครับระหว่างที่มีการส่งข้อมูลหรือมีการสนทนากัน และก็นำข้อมูลเหล่านั้นไปใช้ในทางที่ผิด หรืออันสุดท้ายครับที่จะเป็นการถล่มครับเว็บไซต์โดยการที่ล็อกอินเข้ามาจำนวนมาก แล้วทำให้เกิดระบบที่ใช้การไม่ได้ เราเรียกว่า deny of service attack นั่นเองครับ ซึ่งแนวทางในการที่เราจะป้องกันสิ่งเหล่านี้ด้วยตัวเองง่าย ๆ เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอัปเดตซอฟต์แวร์ข้อมูลอย่างสม่ำเสมอนะครับให้มีการป้องกัน เพราะว่าเวลาที่ผู้พัฒนาซอฟต์แวร์เขาเจอปัญหาเขาก็จะอัปเดตโปรแกรมให้มันปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ การใช้แอนตี้ไวรัส การใช้รหัสผ่านที่มีความซับซ้อน แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านบ่อยๆ อย่าไปตั้งแบบง่ายๆนะครับ รวมถึงเรื่องของการใช้ multi factor authentication หรือ MFA นะครับในการยืนยันตัวตนหลายปัจจัย เช่น อาจจะใช้ OTP เข้ามาช่วย ก็จะทำให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้น และสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ คือการคิดก่อนเปิดครับ ในการที่จะคลิกลิงก์หรือใส่ข้อมูลอะไรบางอย่างไปให้สันนิษฐานว่าอันนี้อาจจะเป็นการหลอกลวงก็ได้ ก็จะเป็นการป้องกันตัวเองมากขึ้น ส่วนข้อมูลอื่นๆนะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของ ETDA นะครับสำนักงานพัฒนาธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองครับ ในแง่มุมเรื่องของความปลอดภัยทางไซเบอร์เนี่ยนะครับมีกรณีศึกษามากมายที่เกิดขึ้นและสร้างความเสียหายทางธุรกิจอย่างมาก ยกตัวอย่างเช่นนะครับกรณีของบริษัท Town Sport International ซึ่งเป็นเครือข่ายฟิตเนสในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับละเลยเรื่องของความปลอดภัยข้อมูลครับแล้วทำให้ข้อมูลของลูกค้าและพนักงานขององค์กรเนี่ยหลุดไปสู่ภายนอกหรือเกิด Data Breach ขึ้นนะครับข้อมูล 600,000 ข้อมูลเลยครับมันส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของลูกค้าเป็นอย่างมากทำให้กิจการเริ่มนะครับเกิดความเสียหายขึ้นมาอย่างมหาศาลจากการที่ไม่มี Cyber Security และก็ Data Protection นั่นเอง คาดการณ์กันนะครับว่าบริษัทต่างๆเนี่ยมีความเสียหายจากนะ Cyber Attack เนี่ยถึงประมาณ 8,500 เหรียญสหรัฐต่อชั่วโมงเลยทีเดียวครับ จากตัวอย่างที่กล่าวมาครับจึงเห็นว่าเรื่องของ Cyber Security และ Data Protection จึงเป็นหมุดหมายที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับในการที่ท่านจะเติบโตไปในยุคดิจิทัลได้อย่างยั่งยืนครับ หลังจากที่องค์กรได้มีการวางวิสัยทัศน์ดิจิทัลเพื่อกำหนดทิศทางที่จะเดินไปแล้ว มีการวิเคราะห์สถานการณ์แวดล้อมต่างๆ รวมถึงภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่อาจจะเข้ามากระทบแล้ว สิ่งสำคัญ step ต่อไปก็คือการวางเส้นทางครับ หรือการสร้างกลยุทธ์นั่นเอง ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่เราต้องการที่พึงประสงค์นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง 3 กลยุทธ์สำคัญครับที่จะช่วยให้ท่านไปสู่ปลายทางได้ อันที่ 1 ก็คือเรื่องของ incremental growth การเติบโตอย่างค่อยเป็นค่อยไป อันที่ 2 ครับ exponential growth และอันที่ 3 ครับ disruptive growth นั่นเอง เรามาเริ่มที่แนวทางแรกในการสร้างกลยุทธ์แบบ incremental growth ครับ องค์กรหลาย ๆ องค์กรนะครับสามารถที่จะสร้างความร่วมมือจากส่วนงานต่าง ๆ เพื่อที่จะปรับปรุงกระบวนการนำเทคโนโลยีต่าง ๆ มาใช้ การเปลี่ยนแปลงลักษณะของผลิตภัณฑ์ เพื่อให้เกิดตลาดที่กว้างขวางขึ้น ลักษณะการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ครับสร้างผลกระทบให้กับองค์กรในทางที่ดีขึ้นครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะเติบโตขึ้นอย่างเล็กน้อย ไม่อาจจะไม่มากมาย หรือไม่ทันอกทันใจอย่างที่เราต้องการ แนวทางตัวอย่างนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น การนำหุ่นยนต์เข้ามาใช้ใน warehouse operation นะครับหรือการจัดการสินค้าคงคลังอย่างเช่นของ Alibaba ซึ่งการขนสินค้าโดยใช้หุ่นยนต์เนี่ยทำให้เกิดความรวดเร็วเข้าถึงง่าย และลดต้นทุนในการดำเนินงานได้ ลดเวลาในการทำงานเมื่อเทียบกับคนถึง 3 เท่าเลยครับ แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายเมื่อเทียบกับการใช้แรงงานคนถึง 70%นั่นเองนะครับ แนวทางที่ 2 ในการสร้างการเติบโตให้กับองค์กรในยุคดิจิตอลคือ exponential growth ครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนเนี่ยมองหาอยู่นั่นคือการหา S curve ตัวใหม่ ให้เกิดการก้าวกระโดดไปยังยอดขายหรือว่าตลาดที่เราต้องการนะครับ ซึ่งแนวทางแบบนี้เนี่ยนะครับมันจะช่วยให้เกิดแหล่งรายได้ใหม่ ๆ หรือ business model ใหม่ ๆ ให้กับธุรกิจครับ ยกตัวอย่างเช่น การรวมตัวกันระหว่าง Kerry Express และก็ Betagro ครับที่พยายามที่จะเข้าสู่ธุรกิจ cold chain หรือการขนส่งสินค้าแบบควบคุมอุณหภูมิ ซึ่งเป็นตลาดที่มีการเติบโตมากในปัจจุบันครับ การเติบโตเช่นนี้จะสร้าง S curve ใหม่ ๆ ให้กับธุรกิจ และมีการเติบโตไม่ต่ำกว่า 3-4 หมื่นล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของกลยุทธ์ที่ 3 ครับ เราเรียกว่า disruptive growth หรือว่าการเติบโตแบบเรียกว่าปฏิรูปกันเลยทีเดียวนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ บริษัท SCBX นะครับซึ่งมีความพยายามในการที่จะเปลี่ยนทิศทางในการทำธุรกิจจากดั้งเดิม ซึ่งเป็นธุรกิจธนาคาร ที่วันนี้ value ที่สำคัญของธนาคารเริ่มลดลงลดลงจากการที่มีแพลตฟอร์มมากมายเข้ามาทดแทน SCB จึงพยายามที่จะปรับตัวเองเข้าไปสู่ฐานธุรกิจที่กว้างขวางขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Robinhood ที่เป็น Food Delivery Token X SCB 10X หรือแม้กระทั่งนะ AI SCB นะครับซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีการเติบโตของรายได้ถึง 1.5 เท่า และมีลูกค้าเพิ่มขึ้นมากมายครับที่มีการ disrupt ตัวเองเลยทีเดียวนะครับ สำหรับสิ่งที่สำคัญครับ เวลาที่เราจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราคงจะต้องพยายามทำให้มองเห็นครับว่ามีอุปสรรคอะไรรอเราอยู่ข้างหน้าบ้าง ซึ่งวันนี้บอกเลยครับว่าการเปลี่ยนแปลงดิจิตอลนั้นมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับ เรื่องแรกคือความสามารถที่องค์กรไม่สามารถทำการทดลองสิ่งต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วครับ หรือ ability to experiment quickly นะครับ วันนี้สิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นลูกค้าเท่านั้นครับที่เป็นคนบอกว่าชอบหรือไม่ชอบ เพราะฉะนั้นเดินไปหาลูกค้าให้เร็วที่สุดครับ อย่างที่ 2 คือ legacy system ระบบที่มันเทอะทะ และมีขั้นตอนมากมาย สิ่งเหล่านี้มักจะเป็นอุปสรรคในการเปลี่ยนแปลง และประเด็นที่ 3 ครับคือเรื่องของความสามารถในการทำงานร่วมกันระหว่างฟังก์ชันครับต่างคนต่างทำมาตลอดเวลานะครับวันนี้ต้องมาร่วมมือกันเพื่อการเปลี่ยนแปลงและ 3 สิ่งนี้มักจะเป็นอุปสรรคที่ท่านมักจะเจอครับ เพราะฉะนั้นจากโจทย์ที่เราตั้งไว้เนี่ยสิ่งที่จะพาท่านไปนะครับ road map ที่จะขับเคลื่อนเนี่ยผมอยากให้ท่านนะครับนึกถึง 6 องค์ประกอบสำคัญต่างๆ เหล่านี้ในการวางแผนนะครับ อันดับแรกคือเรื่องของสิ่งที่เกี่ยวข้องกับลูกค้าครับ เราจะเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรบ้าง อันที่2ครับกลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจ ส่วนอันที่3ครับการนำเทคโนโลยีมาใช้ อันที่ 4 เรื่องของกระบวนการทำงานหรือ operation อันที่ 5 culture หรือวัฒนธรรมขององค์กรครับ และสุดท้ายเรื่องของ Data ครับ 6 องค์ประกอบนี้เป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะสร้าง strategy ในการขับเคลื่อน เราจะต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง ในการใช้ Digital Maturity Model นี้ก็จะช่วยให้เรานำเสนอทิศทางหรือกลยุทธ์ที่ตอบวิสัยทัศน์เราได้นั่นเองครับ หลังจากที่เรามีกลยุทธ์แล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่ต้องประเมินต่อมาไม่ใช่ว่าทุกกลยุทธ์มันโอเค เครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยให้ประเมินได้ก็คือ CBA ครับ Cost Benefit Analysis ว่ากลยุทธ์แต่ละอันนั้นสร้างผลตอบแทนให้กับองค์กรของท่านมากน้อยเท่าไหร่เมื่อเทียบกับทรัพยากรที่เราต้องใส่เข้าไปไม่ว่าจะเป็นเงินหรือเวลานั่นเองนะครับ เครื่องมือนี้ก็จะช่วยให้เราตัดสินเลือกเส้นทางที่เหมาะสมกับเราที่สุดนั่นเอง และนั่นก็คือสิ่งที่สำคัญที่เกิดขึ้นใน EP 3 ของเราครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์สภาวะแวดล้อมทางธุรกิจทั้งภายในและภายนอกองค์กร การคำนึงถึงเรื่องของภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่เราจะต้องเตรียม Cyber Security ให้พร้อม รวมถึงแนวทางในการสร้างกลยุทธ์ที่จะตอบวิสัยทัศน์ดิจิทัลของเราทั้ง 3 วิธี หวังว่าท่านคงจะได้เลือกสิ่งที่เป็นกลยุทธ์ที่สำคัญไปประยุกต์ใช้กับองค์กรของท่านนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับ เราจะเห็นว่า Digital Transformation มันไม่ใช่เรื่องของเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการปรับเปลี่ยนวิธีคิดตั้งแต่ระดับผู้นำองค์กร เพื่อกำหนดทิศทางที่ชัดเจนให้องค์คาพยพขององค์กรนั้นขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายในอนาคต เกิด Business Resilience หรือความยืดหยุ่นในการดำเนินธุรกิจ และนำพาไปสู่ความยั่งยืนขององค์กรของท่านนั่นเองครับ